สรุปแล้วนะคะฉันก็ได้ผึ้งแบบนี้มาเพราะว่าเราก็มาเจอน้ำผึ้งนะคะ
กำลัง
จะเดินไปตลาดเดี๋ยววันนี้จะไปเยี่ยมย่าที่ในเมืองแล้วก็ ไปตลาดไปซื้อของไปให้ย่ากัน วันนี้ท้องฟ้าสดใส ควันหลงปีใหม่ยังไม่จบจ้ะ ได้ยินเสียงเพลงกันไหม ข้างบ้านบ้านลุง ปีแล้วฮัลโหลฮัลโหล วันนี้เธอไม่ร้องเหรอปกติน้องเขาร้องแบบร้องเพราะมากเลยนะ อ่ะร้องให้ฟังหน่อยเร็วโอเคเดี๋ยวฉันไปตลาดก่อนเดี๋ยวมาแวะหานะ การมาตลาดนะคะก็เดินลัดบ้านมา หนึ่งซอยถัดมาหนึ่งซอยนะเดินประมาณไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำค่ะ นี่ก็เป็นซอยเล็กๆเข้ามาแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดู กับข้าวอะไรไปให้ย่าคือย่าเขาอยู่ในเมืองนะจะไปเยี่ยมเขาค่ะ อะไรบ้าง
ไปคะคนสวยจะกินอะไร กินถ่ายไปเลยค่ะ
ผ่านไปเลยค่ะ
ยายก็มีเงี้ย
ยายก็มีจะอี้
90 102สี
เพื่อนจะเอาอันนี้สองอัน
90
นี่ผักฮวนหมูผักฮวนหมูอีกอะ
83
ชื่อมันเป็นผักฮวนหมู
เอามาเรียนกับฮันหมด แล้วลูกหลานมาฮันหมดอ่ะ
ยายเอาผักเสี้ยวกล่อง อันนี้ผักเสี้ยว
เอ้ยอยู่ปวดแตะ
นี่พริกกะเหรี่ยงอะพริกกะเหรี่ยง
เจ้า กะเลียง นี่กะเลียง
อุ้ยมันนี่มันอ้วน
เจ้า มันอีหม่องเจ้า
เอาไปง่ายอย่างกินดีอะ
ลูกสาวเจ้า
อันนี้มันไข่แข็งเนาะ
อันนี้มันมาแข่งนะ
แข่งกัน
เอามาแข่งอันนี้พอมันยายทำเองไง
อ๋อยายปูคนเดียวกะ
เจ้าเจ้ายายทำเองหมดเลยที่ยายมาขายนี่นะ
อ๋อ
พักกันอย่างก็ยายก็คนเดียวหมดอะลุงเป็นคนเนี้ย ลุงคนกูเจ้าแกมาส่งทุกวันอะ
เดี๋ยวเปิ้ลเอากิโลนึงแล้วกันยายเดี๋ยวเปิ้ลมาเอาเนอะยายพออันงามๆเปิ้ลเนอะ
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้า เจ้า
เอาสวยๆแล้วนะยาย
เจ้า เจ้าหัวยายก็เอาเนาะ
<laughs>
จานเนาะ
เอาที่งามๆยายก็ได้เจ้า
นี่เนาะ เจ้ายายนี่ก็ได้เนาะ
เจ้าได้เจ้า
เจ้าเจ้า อ๋อ ไม่ได้มาแล้วคะ
นี่ก็มะขามเปียกแล้วก็ผักที่บ้านนี่เขาก็มาขายกัน5 บาท10 บาทเยอะแยะเลย วันนี้ปลาทูน้อยบะหมี่แต่
น้อยมีแล้วหมดไปแล้ว
ทูน้อยก็บะหมี่แล้ว แต่ตัวใหญ่จะเอาปลาทูไปให้แมว ตรงนี้ก็จะเป็น ขนม อาหารตอนเช้า ที่เขาเอาไปใส่บาตรกัน แล้วก็ ค้าก็มีร้านขาย ต่างๆเนาะ เห็ด40เราจะต้องมาซื้อเห็ดเพิ่มเพราะว่า เดี๋ยวเอาไปนึ่งแล้วมันก็เหลือนิดเดียวจะทำน้ำพริกเห็ด
ไปนึ่งแล้วก็จะเหลือประมาณ1/3ของถุงนั่นแหละ
ใช่ พอดีน้องมีที่บ้านอยู่แล้วแล้วน้องก็
กล้วย มันมี25มันมี20
เอากล้วยตัวอ่ะ
เจ้า
มันมีที่บ้านประมาณนี้แหละแต่เดี๋ยวไปนึ่งมันจะเหลือนิดเดียว
เจ้า
นี่ได้เห็ดมาแล้วนะจ๊ะ คือโซนนี้ก็จะเป็นผักนะคะผักต่างๆนะแม่ค้าก็มาไม่เต็มนะคะเพราะว่า มันสงกรานต์เนาะแล้วก็ ไม่ได้อะไรเลยยายวันนี้
แล้วกำลังเลือกอยู่นี่
ยายกำลังเลือกอยู่
เขาขายเด็กที่ขายอยู่
เดี๋ยวน้องฝากของไว้แป๊บนึง
เจ้าจะวางนี่ก็ได้ระวังนี่แหละ
นี่วางนี่จ้ะ
วางเนี่ยอ๋อบาเดียว
นี่
อ๋อ
เดี๋ยวน้อง ตรงนี้เขาก็ขายมะขามเปียกกันเยอะ
เลือกได้นะคะ
แม่มีหัวไชเท้าก่อ
มีน้อง
ไม่มีหัวไชเท้า อยากได้หัวไชเท้า
มันหมดไปเห็นแล้ว
หมดไปเหี่ยแล้ว
เจ้า
อยากได้หัวไชเท้า โอเคที่บ้านเราก็มีอยู่นะคะ <laughs> ก็จะมีผักผลไม้ ผัก ชาวบ้านเขามาขายนะโซนนี้
เอามาเดี๋ยวสามไปผสมแล้ว เจ้าล่างสวมมันติดกันมันเป็นห้องว่อง เอาสีหลอกเลี้ยวอะถ้าเขาสีสองหลอดสักขาว ตังเหีย
เราก็ไม่รู้อะไรไปไหม น้ำผึ้ง แล้วเราก็มาเจอน้ำผึ้งนะคะ ขวดละเท่าไหร่อ่ะ
100 200
200
กิโล3 ขีดอะมาถึง
กิโลเท่าไหร่ โลก็ได้เนาะ
โล3 ขีด
ฮะ
ลูก30
เดี๋ยวเราจะซื้อน้ำผึ้งนะคะ
ถ้ามีขี้เยอะๆเนี่ยไม่ถึงนะ
กิโล30
ถ้าขี้ไม่มีเนี่ย
ว่าไป
นี่ก็มีเนี่ย
กิโล 30 ก็ซื้อเหรอนะ
นี่ก็มีอยู่
300หรือไม่ใช่30 300เหรอ
300 30
กิโลเท่าไหร่
ไม่ใช่เป็นโลครับขวดนึง
ขวดละเท่าไหร่
250
250
เอาที่เป็นขวดง่ายกว่า นั่นเมื่อกี้เอาสองขวด
ต้องไปเนี่ยอีก
แต่ป้านี่เขา ขอให้ช่วยขอให้ช่วยก็เลย
ก็ต้องไปกองใช่
เดี๋ยวก็ไปกองอีกเดี๋ยวก็เหนียวอย่างพวก
ช่วยเขานี่หน่อย ใส่
เหนียวแล้วทำไมพ่อค้าไม่ใส่มาอันนี้มันเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ มันขามันก็ไม่ใช่อ่ะที่
ไม่เป็น
ไปให้
เอามาแล้วไม่เป็นไรก็นับไปอย่างนั้นแหละ
ฝามันไม่ใช่
200
อันนี้ขวดละ200
ครับอันนี้300
อันนี้200นี่200
อันนี้250ครับ
อันนี้มันต่างกันยังไง
อันนี้พึ่งหลงครับ
อันนี้ผึ้งหลวงอันนี้ผึ้ง
พึ่งโขนครับ
โขน
นี่มาดู
ฝาก็ไม่มีไปเนี่ย
นี่ดู
มันต่างกันตรงผึ้งหลวงกับผึ้งอะไรนะ
อันนี้มันอยู่ต่ำครับเนี่ยพึ่งเนี่ยมันอยู่ต่ำอันนี้มันอยู่สูง
ผึ้งหลวงนี่มันอยู่สูง
ครับ
อันนี้มันผึ้งนี้มันอยู่ต่ำ
ครับครับ
อ๋อ
เนี่ยพึ่งตัวน้อยอันนี้ตัวน้อย เนี่ย
อันนี้
นี่ครับเนี่ย
เจมี่ไง
อ๋อนี่ไม่ใช่ขมิ้นอยู่นู่นครับ เนี่ยพึ่งหลงอันนี้แบบนี้พึ่งหลง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะผึ้งหลวง
ครับพึ่งหลวงเนี่ย
และนี่ผึ้งอะไรคะ
พึ่งโขนครับ
ผึ้งโขน
ครับอยู่ในกรงไม้อ่ะอยู่ในกรงไม้
โอ้ยแต่มันผึ้งหลวงมันดูแบบอันนี้เนาะ
ครับ
ผึ้งโพง
ครับมันอยู่
แม่มันไปไหน
ในรูไม้ในใต้ดินอะไรเงี้ย
อยู่ใต้ดินอยู่ในกรงไม้อ่ะ
อ๋อ อันนี้เราต้องไปทำเองสิใช่ไหม
แต่อันนี้ไม่ต้องกลัวปลอมเลยนะ
แล้วไปมือล้าง
อันนี้ใช้ได้เลย
อืมอันนี้ก็สวยอันนี้มีน้ำ
น้ำเยอะ
น้ำเยอะกว่า
อยู่
น้ำเยอะ
แล้วปิดอันนี้แล้วก็ล้าง
เดี๋ยว
ซื้อเจอีซื้อเจอีแล้วก็เอาอันนี้เจาะหูแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็เจาะหูแล้วก็
อ๋อแล้วก็เอาฝานใส่มา
มา ไม่ใช่
ใส่ไว้ในห้องมันได้ขายแล้ว
มาเจือแล้วก็ห้อยห้อยแล้วก็เอากะละมังตั้งตั้งแล้วก็มาย่อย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 มาทอด
อ๋อให้น้ำมันหยดลงมาอย่างนี้เหรอ
ให้น้ำหยดลงมา
นี่เราเข้าผ้าบีบเลย ดูหัวนี่หัวบีบ
หัวนี่เยอะกว่าหัวหนักหนัก
เอาหัวหนักๆ
สองหัวได้อยู่นะ
เอาขึ้นมาหยดลง
อร่อยนะเนี่ย
คงอยู่
ขึ้น
ไอ้มันไปปิ้งกินก็อร่อย
เยอะมาเปิด
เอ
นี่อยากขอไฟกว่า เอาไปหยอดถ้าต้องใส่ถุงนะใส่ถุงแล้วก็เอามาใส่ก็ได้มาใส่ถุงก็ได้มาไว้ มาเจือแล้วก็เอาห้อยแล้วก็เอาเราก็ได้กะละมังก็ได้ไอ้หยังก็ได้ของเขาน่ะมาหยอดใส่หยอดใส่หยอด
ครับผม
วันเลี้ยวของโมลือเนาะ
โอเค
วันเลี้ยวของโมลือ
เอาแม่
อ๋อทำไมย่าเป่านี่ถุงนี่ทำไมไม่ใส่ถุงนี่
ทำไมไม่ใส่ถุง
เอออันนี้ได้
เอาอันนี้อันหนึ่ง
กี่บาทนี่
150อ่ะไม่ลดแล้วเหรอเนี่ย
ย่าป่าอันนี้มันโลแล้วกะ
อันนี้ของเราไม่ใช่ อ๋ออันนั้นของคนนั้นคนละเจ้ากัน
อันนี้ของใคร พอตัวเองไม่ใช่กะ เออ ลงมาได้กะ ลงให้หน่อยกะ
แน่นเดี๋ยวเขาก็จะเอา
ย่าป่าอาจจะมาลงไหนเนาะอาจจะลงไหนแล้ว
ดีเจอคนพูดภาษาเดียวกันนะคะเขาพี่เขาขายของอยู่ในตลาดรู้จักกันนะคะเขาก็มาต่อให้
นี่คุณโยเจ๊เข้ามายายอาจจะยแค่เนี้ย พอมาเนี่ยเทียบาละ ฮะ อันนี้ละเร็วละเร็วเอาหมดเลยเอา อันนี้มันเปล่าเนี่ยยแค่ ที่ยาน่ะกะแต่ตัวนั้นน่ะจะเสียเนาะ
说体验你切的，说体验有切的。
โอ้ร้อยอันนี้120อ่ะ
อืมโอเคไป
อ่ะ
ใส่ถุงให้ดีๆ
ใส่ถุง ใส่ถุงอันนี้แหละ
ใส่ถุงอันนั้นแหละแล้วก็ใส่ไปเลย
ไม่ใช่เดี๋ยวมันนั่งจะออกไปไง
เออ
มาโอมา
ตัวเลยมาเลย
你จ้างเลย你จ้าง
อ๋อ
ของจ้างเนาะ
อันนี้นะนี่แหละ
ของจ้างเนาะ
โอ้ยค่ะคุณว่าเลย
ของจ้างเนาะเนี่ยไปพูดยังไง
เอานี่อีกใส่ถุงนึง แล้วก็ใส่ด้วยกัน
คือมันก็คือมัน
โอเคเราก็ได้มาแบบนี้แหละ
มาต้องใส่ถุงก็ได้นี่เจ๊มาตัวนี้หนึ่ง
มัดเอาไว้เนาะ
มาไว้แล้วค่อย
งั้น
มาต้องไปบีนะถ้าบีนี่มาส้มไม่ต้องบีเออเปรี้ยว
มันเปรี้ยวใช่ไหมอ๋อโอเค
งั้น
เออ
จะได้อันนี้
ไหน
เนี่ยไปกินมันเนี่ย
อันนี้ของเขาของเจ๊
คุยกับเขาหลายผึ้งเหลือเกินนะแล้วก็สรุปแล้วนะคะฉันก็ได้ผึ้งแบบนี้มาเพราะว่าแบบขวดดูมือลุงก่อนนะฉันก็ นะมันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เนาะเราก็ไม่ว่ากันนะคะเขาก็นะ ก็ตามนั้นนะคะสรุปแล้วว่าเราก็ได้ตัวนี้นะคะผึ้งหลวงผึ้งอะไรไม่รู้แหละนะแต่มันก็โอเคอยู่นะ200 กว่าบาทนะ ไป ได้หรือยัง เท่าไหร่คะ9 บาท
เพื่อนละเด้อ
งามอ่ะ เนี่ย ไอเขามาขายตะกี้เนี่ย อ้าย พี่สีมาต้อนรับเหรอ โอ้โห พี่สีมาต้อนรับกลับบ้าน ฉันไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย สีสีเวอร์แล้ว วิ่งนำเลย
แล้วก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเตรียมของแล้วเดี๋ยวจะออกไปหาคุณย่าในเมืองก่อนนะจ๊ะ
ฉันไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วพี่มีโอไปไหนเนี่ย